สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่อง อ่ะ แม่ครัวพารวยสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พี่ปานาอาคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าฝนตก ฝนตกเพิ่งจะหยุดเนาะค่ะพี่น้องบ้านแม่ครัวเมื่อคืนกะ อ่าได้กินต้มอึ่งกันอยู่เนาะค่ะมื้อเช้านี้เพราะว่า ออกเป็นบางหม่องเนาะค่ะพี่น้องบ่ทันได้ออกหลาย ถ้าออกหลายก็สิ เอิ้นพี่น้อง เอฟ ซี มากินต้มอึ่งอยู่ค่ะพี่น้อง อ่ะ อีหยังก็ตามสร้างเนาะค่ะพี่น้องไปใส่มาใส่ กับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ยังอยู่ในใจ ยังอยู่ในใจแม่ครัวคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อ่า หนูน้ำทิพย์ อ่ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะสำหรับเซียนต่างๆหรือว่า อ่า อาจารย์ใหญ่สำนัก อ่าใหญ่ๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หรือว่าเซียนผู้มีโอกาสหรือบ่มีโอกาสเนาะค่ะ อ่า ที่มีโอกาสเอาแนวทางมาให้แม่ครัวลงฝาก เอฟ ซี ทางช่องก็ยังลังไหลเข้ามาอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ยังลังไหลเข้ามาอยู่ค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เห็นความสำคัญว่าแม่ครัวสิเผยแผ่ อ่าแนวทางของท่านใดเนาะค่ะเนาะ อาจารย์หนูน้ำทิพย์นี่กะ มาอีกอาจารย์หนึ่งคือกันเนาะค่ะนะอ่ะอ อจ ย่อเอาเนาะค่ะอาจารย์ อันนี้เป็นคลิปแรกเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นคลิปแรกที่แม่ครัวเอามาลงให้เนาะค่ะ อ่าได้ยิน เอฟ ซี ถามอยู่ว่าว่าหูจักหนูน้ำทิพย์บ่ อ่ะถามมาทางคอมเมนต์เนาะค่ะ แม่ครัวก็บอกว่าบ่รู้จัก อ่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นรู้จักเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยฝากแนวทางมาทางแม่ครัวให้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ อ้าว อันนี้เป็นคลิปแรกเด้อค่ะของหนูน้ำทิพย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เด่นล่าง หลักสิบล่าง อ๋อ มาเป็นหลักหน่วยอยู่สามงวด นี่ค่ะสถิติเก้าบาท ของหนูน้ำทิพย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ้าว ห้าแปดหนึ่งออกหนึ่งหนึ่ง สามศูนย์เก้าออก ออกอย่างนะ เดี๋ยวเดี๋ยว สามหกเก้าค่ะพี่น้องโอ้ยแม่ครัวกับเบิง ตาไล่เนาะค่ะ สามหกเก้าออกหกเจ็ด เก้าสองห้าออกเก้าหนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์ออกสี่หก สามหกเก้าออกหกหก แปดหนึ่งสี่ออกสี่สี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อเบิงเด้อ สามศูนย์ สามศูนย์เก้าออกอหย่างหัน ออกหกหกอีกบ่พี่น้อง ออกหกหกอีกบ่เฮ้อเอ้าตัวน้อยพี่น้องแม่ครัวกับเบิงบ่เข้าใจให้กัน ห้าแปดหนึ่งออกหนึ่งสี่สามหกเก้าออกเก้าหนึ่ง สองหนึ่งสี่ออก โอแปดหนึ่งสี่ออกแปดห้า ห้าแปดหนึ่งออกแปดเก้า ศูนย์แปดหกออกอย่าง อีหยังนี่ ออกหกหนึ่งพี่น้อง ศูนย์สามหกออกหกหนึ่ง บานนี้เดินหลักสิบมาดีๆพี่น้องมาเป็นหลักหน่วยได้จังไดเก้าศูนย์เก้า สองห้าออกศูนย์เก้าเป็นหลักหน่วยเด้อค่ะตัวนี้เด้อ เป็นหลักหน่วยค่ะ ตัวนี้เป็นหลักหน่วยพี่น้องหลุดออกมาเป็นหลักหน่วย หนึ่งสี่เจ็ดออกสี่สาม อ่าเป็นหลักสิบอยู่ สามหกเก้าออกเจ็ดเก้าเป็นหลักหน่วยอีกแล้วพี่น้อง แปด หนึ่งสี่ออกเจ็ดแปดอ้าว แปดเมื่อกี้นี่ ออก มาเป็นหลักหน่วยอยู่ หนึ่ง มาเป็นหลักหน่วยอยู่จักงวดพี่น้องเดี๋ยวแม่ครัวสิให้เบิ่ง งวดเมื่อกี้นี่เจ็ดแปดกับหลักหน่วยงวดที่ถัดไปก็เป็นเจ็ดเก้าหลักหน่วย ศูนย์เก้าหลักหน่วย ลงมาลงมาลงมา เป็นหลักหน่วยอยู่สามเทียพี่น้อง เป็นหลักหน่วยอยู่สามเทียนี่นี่ นี่ค่ะ เก้าสองห้าออกศูนย์เก้า หนึ่งสี่เจ็ดออกสี่สามหลักสิบอยู่ สามหกเก้าออกเจ็ดเก้าที่หลักหน่วย แปดหนึ่งสี่ออกเจ็ดแปดที่หลักหน่วย เพิ่นว่าหลักหน่วย เพิ่นว่าหลักสิบลาง ดีงวดดี เลขหลักสิบล่างหนูน้ำทิพย์ พามามีคุณค่าดีๆโลกอ่าพี่น้องอ่ะ หนูน้ำทิพย์เข้ามาจากงวดแล้วเดี๋ยวแม่ครัวนับกันเด้อค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกงวดอ่า บาดนี้แม่ครัวสิบ่ได้ว่าหลักสิบล่างได้บาดนี้ แม่ครัวสิว่า หน่วยสิบเพราะว่า กลับมาเป็นหลักหน่วยอยู่สามครั้งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เด่น เด่นดี หนูน้ำทิพย์ เด่นเลข ล่างหน่วยสิบ อ่า เด่นเป็นเลขเด่นเนาะค่ะพี่น้องคันว่าเด่นคันว่าวิ่งกับบ่แม่นเพราะว่าสามตัว เด่นล่าง อ่ะ เป็นได้ที่หน่วยสิบแต่ว่าสิบหลายกว่าหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นได้ที่หน่วยสิบ แต่ว่า สิบหลายกว่าหน่วยส่วนมากเพิ่นก็จะว่ามาหลักสิบพุ่นละ เอาแต่ว่าเฮ็ดแม่แม่ครัวเฮ็ดกวางไว้เนาะค่ะเนาะ พันสิว่า จักสิให้หลักสิบจักสิให้หลักหน่วยหันแรกหน่วยแล้วหันมาที่หลักสิบประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาเด่นล่างเป็นได้ที่หน่วยสิบเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ เดินยาวมาแล้วจากงวดก็แม่ครัวนับเมื่อกี้นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกงวดเด้อค่ะ เข้ามา สิบหกงวดติด อ่ะ ได้เบิ่งน้ำกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะได้นับน้ำกันอยู่ว่าเข้ามาสิบหกงวดติด ของอาจารย์หรือว่าหนูน้ำทิพย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นคลิปแรกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คลิปแรกของ อาจารย์หนูน้ำทิพย์ที่แม่ครัวเอามาลงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่า เอฟ ซี ก็ถามหาหลายเอาใดมาจากไหนแม่ครัวเพิ่นกะอ่า เอฟ ซี ส่งมาให้ลงฝากตอนพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เอาพิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุนเด้อค่ะ อันนี้เป็นคลิปแรก มักกะค่อยจัดบ่มักกะทัดไป ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางพิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุน ไว้พ้อกันคลิปหน้าคันมักชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามแม่ครัวในเด้อไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้สวัสดีค่ะ